อีหยังอีกล่ะคอมเมนต์ ยาย เมื่อไหร่สาวพร เมียบ่าวแม็กจะคลอด ลูกสักที เอ้า เป็นบ้าติมาถามหยังข่อย ข่อยบ่ได้เป็นเมียบ่าวแม็กเนาะโอ้ย ก็คือว่าไปถามสาวพรบ่าวแม็กนั่น บ่ต้องเป็นห่วงเขาดอกสาวพรบ่าวแม็กนั่นน่ะ อือ เขาสิเกิดเขาสิคลอดยามไหนก็เรื่องของเขาเขาหัวก็ท้องได้แปดเดือนหนึ่งปกติน่ะผู้หญิงอ่ะมันท้องเก้าเดือนคนน่ะมันท้องเก้าเดือน คันมันท้องแบบว่าเกิดก่อนกำหนดก็แล้วแต่เธอห้าเดือนหกเดือน เจ็ดเดือนแปดเดือน มันก็แล้วแต่เธอสิคลอดก่อนกำหนดแต่อันนี้เขาสิคลอดแบบให้มันเต็มกำหนดอีหลีอีหลอของคนที่เกิดลูกที่คนท้องนั่นน่ะคือเก้าเดือนบ่ต้องไปเป็นห่วงเขาดอก เป็นห่วงเจ้าของนั่นเพียง ไปเป็นห่วงอย่างเห็นเขาเป็นห่วงเจ้าของนั่นเพียงอยู่จังไหนกินจังไหนมีผัวฮักผัวหลงคือจังสาวพรบ่เดี๋ยวนี้เบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยบ่าวแม็กเพิ่นฮักเมียเพิ่น เพิ่นทำมาหากินเก็บไว้ให้ลูกให้เมียเพิ่น เจ้าของนั่นน่ะ มีผัวฮักผัวห่ม ซอยทำมาหากินคือจังงั้นสาวพรบ่จะสไปเป็นห่วงแต่สาวพรน่ะเป็นห่วงเจ้าของจำไว้สาวพรน่ะเพิ่นมีคนเป็นห่วงเพิ่นแล้วผัวเพิ่นดูแลเพิ่นจุนเจียเพิ่นทำมาหากินเก็บไว้ให้ลูกให้เมียโอ้ยสะอ่อนคือหยังนี่ เป็นห่วงเจ้าของนั่นน่ะบ่ต้องไปห่วงสาวพรดอกเพิ่นสิเกิดเพิ่นสิคลอดยามใดก็เรื่องของเพิ่น บ่ต้องไปเป็นห่วงนำเพิ่นว่าจะไปเดือดร้อนนำเพิ่น เดี๋ยวถึงเวลาเพิ่นเกิดเพิ่นก็สิไปหาหมอเองดอกเจ็บท้องออกลูกน้ำแตกน้ำแตนเพิ่นก็สิพากันไปหาหมอให้หมอเฮ็ดคลอดให้ บ่ต้องไปเป็นห่วงเพิ่น เออเพิ่นมีผัวดูแลอย่างดีเป็นห่วงโตเจ้าของนั่นเปียง โตเจ้าของนั่นมีผัวดูแลอย่างดีบ่มีผัวกอดมีผัวฮักผัวห่มคือจังงั้นสาวพรฮักกัน บ่าวแม็กบ่าวแม็กฮักสาวพรบ่เดี๋ยวนี้ เว้ยจิกลิกจอกหลอกมาถามเลี้ยงบ่เป็นเลี้ยง เพิ่นสิคลอดเพิ่นสิเกิดยามใดก็เลี้ยงของเพิ่นอยากจะไปเดือดร้อนนำเพิ่นนะ เลี้ยงของคนอื่นนั่นน่ะเอาเลี้ยงของเจ้าของให้มันรอดก่อนนั่นน่ะเป็นหนี้ยายชมนั่นน่ะ จ่ายมา ทวงแล้วทวงอีกทวงยากทวงเย็น เป็นห่วงเจ้าของเออ เป็นหนี้เป็นสินนั่น ทวงหันทวงจนปากเปียกปากแฉะกับบ่จ่าย ผัดเลี้ยงของคนอื่นนั่นน่ะสอดรู้สอดเห็นเป็นห่วงว่าสั่น เป็นห่วงเจ้าของนั่นเปียง เออเป็นหนี้คนอื่นนั่นน่ะ ใส่เงินเขาหรือยังยายทมซ่วงแล้วทวงอีกทวงจนกูอายทวงมันก็บ่ให้กูจักเถี่ยห้าขวมันนี่ไปเลี้ยงคนคนอื่นนี่ อยากหู้อยากเห็นกูละงึดละงอบ่แล้วกูก็ไปดอกกูสูนว่ะ